พริกนะครับ พริกนา ตกกากสากพี่น้อง
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องอาญาบายสตอรี่นะคะ วันนี้เราจะให้คุณพ่อนะคะ พาไปชมทุ่งนาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ มีทุกอย่างเลยตั้งแต่พริกเป็นต้นไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมบรรยากาศกันนะคะ อันนี้ปลูกไว้กินในครัวเรือนนะคะ เหลือก็แจกจ่ายพี่น้องนะคะเพื่อนบ้านนะคะ
พริก
ปลูกกินในครัวเรือนไม่ต้องซื้อนะคะ
เขือดี
ของพวกนี้เรามีที่ดินเราก็ปลูกนะคะ เพราะว่าคุณพ่อกับคุณแม่นะคะ เป็นคนที่ชอบปลูกนะคะ นะ เป็นพริกเป็นมะเขือเป็นแตงพวกนี้นะคะ ยิ่งเป็นข้าวโพดนะคะ คือหลานสองคนนะคะ ชอบกินมากๆนะคะ จึงเป็นที่มาทำให้พ่อกับแม่ชอบปลูกข้าวโพดนะคะ จะต้องได้ไม่ซื้อเขานะคะ เออ เราอยากอะไรเราก็ปลูกอันนั้นเลยนะคะค่ะ ไปชมบรรยากาศพร้อมกับเสียงนกร้องจิบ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 นะคะ
แตงโมครับมีแตงโม แตงโมกำลังงามครับกำลังงามกำลังเป็นหน่วย ปลูกไว้พอได้ยาได้กิน โคตรครับโคตร กำลัง เป็นฟักพี่น้อง ปลูกไว้ที่นี่ประมาณไร่หนึ่งพี่น้อง โคตร โคตรปลูกแตง แตงโม มื้อนี้กำลัง เริ่มออก ฝัก หน่วยใหญ่นะครับ อันนี้กำลัง งาม อีกบ่โดนก็ได้เก็บ
อันนี้เป็นข้าวโพดข้าวเหนียวนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ สำหรับอันนี้ก็คือแมงจี้เต่านะคะ ของโปรดของมักของชอบเลยนะคะ อันนี้คุณแม่เราไปส่อนมานะ อะญ่าบอกว่าให้คั่วแช่ช่องฟรีซไว้ให้แน่ เดี๋ยวกลับบ้านสิได้กินนะคะ เพราะว่าเก็บไว้ได้นานนะคะ เอาไปแช่ช่องฟรีซไว้เด้อพี่น้องคะ หอยนี่ก็เอาไปฝังดินไว้ยามหน้าบ่มีเฮาก็เอามากิน นี่เห็นไหม แซ่บอีหลีค่ะ ป่นแมงจีเต่าใส่แมงดาหอมๆเด้อค่ะ บักหอยนี่ก็เอาไว้ทะลาบค่ะพี่น้องคะ กินกับตำบักหุ่ง
กุ้ง
อันนี้เป็นกุ้งฝอยนะคะ กุ้งฝอย
กุ้งก็ได้ละ
เออ นี่อาหารพื้นบ้านอีสานบ้านเฮาค่ะ อะญ่าเป็นคนที่มักกินอาหารอีสานแบบบ้านๆแบบนี้ล่ะค่ะ ต่อให้เอาพิซซ่ามาแลกก็บ่ยอมค่ะ บอกไว้เลยว่ากลับไทยปีนี้สิต้องได้กินของพวกนี้ เพราะว่าบอกแม่อัดช่องฟรีซไว้ท่าแล้วนะคะ เอฟ ซี ค่ะ หลายคนอาจสิบ่เคยกิน หลายคนอาจสิเคยกินนะคะ สำหรับคนอีสานแล้ว แมงกีเต่านี่ก็คืออาหารชั้นเยี่ยมเลยนะคะ ป่นแมงกีเต่าใส่แมงดากินกับผักกะเดาค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บอีหลี อยากสิบอกเลยว่าของแซ่บอีสานสุดๆเลยนะคะ